เฮ้ย Robux หมดใช่ไหม เอานี่ไป Thai Blox เว็บขาย Robux rate ราคาคุณภาพ เริ่มต้นที่ หนึ่ง บาทเท่านั้น เติมได้แล้ววันนี้เป็นต้นไป
คลิปนี้มีคำหยาบคาย เรื่องมากก็ไม่ต้องดู ไป ปิดไปเฮีย
เคยอยากเป็นหนอนไหมครับ ผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์เลยแหละบรูวอนี่มันหนอน simulator นี่หว่า รู้สึกว่าตัวเราจะสั้นมากเลยนะฮะ เอ้ยโดนัทโอ้ไม่โดนแย่งอีเหี้ย คือถ้าเรากินพวกผักผลไม้นี่เราจะตัวยาวขึ้นเหรอสมเหตุสมผลดี แต่ละคนตัวยาวมากเลยฮะ แล้วดูตัวผมดิ โหดูตัวไอ้นี่ดิ โอ้โคตรน่าเกลียดอะว้า ฮล่าฮล่าฮล่า โอ้นี่คือการผสมพันธุ์ของหนอนนะฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย shop เราสามารถซื้อคูณสองได้ฮะ แน่นอนว่ากูไม่ซื้อ speed เราก็ซื้อได้ ข้างหน้าผมนี่เป็นโหมด พี วี พี ฮะ แล้วน่าจะลองไป พี วี พี กับเขาดู พี วี พี นี่ พี วี พี ไงวะเออถ้าให้ผมเดานี่มันน่าจะกินตัวกันใช่ไหมไอ้เอ้า นี่คือจุดผสมพันธุ์ของหนอนกันนะฮะ เราจะทำการผสมพันธุ์กัน บูอุ้ยเอ้ยเฮียโอ้ยโดนทับโอ้ยโอ้ย เกือบตาย เอาละผมจะลอง พี วี พี กับคนอื่นดูซิว่าเราจะชนะหรือเปล่าอ๋อเราจะโจมตีเขาไงดีวะ มันกินกันยังไงวะน้องแล้ว โอ้ มีคนตายฮะ โอ้ไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแดงนี่แม่งแดกหมดเลยเนี่ยมันโดนผมแล้วมันไม่ตายอ่ะ มันคืออะไรวะ ฮะ อืม เฮ้ย มันไม่ตายอ่ะ คืออะไรวะทำไมมันไม่ตาย โอ้ อู้อู้อู้หรือว่าเราตัวต้องตัวใหญ่ก่อนฮะ เนี่ยมันไม่ What เกมนี้มันต้องมีเหี้ยอะไรผิดพลาดแน่หรือว่าผมอาจจะยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง ผมยังไม่ยอมแพ้ที่จะ พี วี พี ต่อไปฮะ กูคิดว่ามันต้องมีเหี้ยอะไรบางอย่างแน่นอน เราสามารถ up speed เองได้ฮะ คืออะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผมได้ speed มายังไงไม่รู้ฮะ เราจะแดกทุกอย่างหรือกันนะฮะ ว้า ตัวกูเริ่มยาวแล้วฮะว่า speed หมดแล้ว อ่า ผมคิดว่าเราน่าจะกดใช้ speed ได้ฮะ ใช่ฮะ เรากดใช้ speed ได้ แต่ตอนนี้เราฆ่าใครไม่ได้เลยฮะน้องรัก ว้าว ว้าวโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้จูเริ่มยาวแล้วเอ้ยไม่ใช่ตัวผมเริ่มยาวแล้วว่าเมื่อกี้ผมฆ่าเขาได้หรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ speed นะฮะ อะไรเนี่ย rebirth ตอนนี้กูกลับมาจุดเตะฮะ ตัวกูสั้นอย่างกับจู่กูเอง คิดว่าเรามานั่งฟาร์มแบบนี้ไม่ work ว่ะเราต้องไป พี วี พี สิฮะ ใช่เราต้องไป พี วี พี แต่คนนี้แม่งของดำมากเลยฮะของนิโกโอ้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  จู่ซ้อนกันโอ้ไม่ โอ้บรูบรู บรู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 นิโกเขาเรือช้ามากเลยฮะ แต่เราน่าจะไวอยู่ มาแล้วกูมา พี วี พี แล้วเพื่อน โอ้ยนี่กำลังกินหางตัวเองหรือไงวะทำไมทุกคนดู lag จังวะลูกกู lag ก็ไม่นี่ไอ้เหี้ย ping ร้อยเอง ไอสัตว์ทุกคนมันดูแบบ lag ๆอะ บ้าเปล่าวะ ผมอยากจะกินตัวนี้จังตัวสีฟ้าอ๋อมันไม่ยอมให้ผมกินเนี่ยไอสัตว์ เฮ้ยนิโกมึง lag ๆอยู่ใช่ไหมนิโกอุ้ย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 ของดีอุ้ย ว้าว กูแย่งอาหารไอ้เหี้ยนี่มา โอ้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 ไม่ทันนะครับ เราแย่งไอ้เหี้ยนี่ไม่ทัน เฮ้ย มันไม่ตายอ่ะ What the fuck โอ้มันซ้อนตัวเองฮะ โอ้ โอ้แย่งแดงหน่อย อ้าวกูตายได้ไงวะแม่งผมคิดว่าเรามานั่งฟาร์มแบบนี้มันน่าเบื่อฮะเราต้อง พี วี พี อย่างเดียวแล้วล่ะถึงเราจะได้เวลไวเนี่ยมันไม่ตายอะ ทำไมวะ พูดทำยังไงถึงจะฆ่ามันได้วะน้องรักหรือว่ามันต้องชนที่หัววะแต่ละคนนี่ดูดีเลยชะมัดเลยสัตว์ กูจะเล่นยังไงวะตอนนี้กูน่าจะเริ่มสู้ใครได้มั่งแล้วล่ะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันมีมงกุฎด้วยเฮ้ยเฮ้ยมันมีการใช้ trick ฮะมันมีการม้วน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 ใช้ trick ฮะเราต้องใช้มั่งว้าวกระโดดฮะเรากระโดดแม่งเอ้าเฮ้ย fuck อะไรวะเนี่ยบรไอ้หนอนพวกนี้แม่งขี้เกียจแฮะกูนอนด้วยอ่ะมา โอ้ย โอ้น้องมีมี่จ๋า น้องมีมี่โอ้พี่จะกินน้องเองแหละน่าจะชอบจู่ผมนะฮะเพราะว่าเกมนี้น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละมันน่าจะมีอะไรลึกซึ้งไปกว่านี้แล้วล่ะมันน่าจะมีอะไรลึกซึ้งกว่านี้แต่เกลียดเล่นแล้วล่ะเอาเป็นว่า Merry Christmas ฮะทุกคนน่าจะหนาวตายกันก่อนแล้วล่ะเออบ้านกูหนาวชิบหายเลยแหละเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กูด้วยนะกูไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย